ยินดีทุกคนสบายดีทุกคนสบายดีฟีทุกคนเนาะยินดีตัอนรับกับส่อสองในแชนแนลทุกคนเนาะคลิปนี้ทุกคนขอสิพาทุกคนมาเกี่ยวเขายีนาคอยวันนี้เพราะว่าสุดก้อนนะคอยไปเกี่ยวเขาซอยไม่เกะนะี่ยวเนาะมาวันนี้กเกี่ยวนี่หน้าจะคล้องเป็นพี่น้องมันกแก้ว,วกกลแล้ว้งงอทุกคนเะนี่ยนะมันแก้วไปแล้วสีง่อยไปเลยเนาะมือนี้สีเกี้ยวก่อนเนาะวันนี้เท่าสีเกี่ยวกอนมือต่อไปเลย สิตัดเอานะทุกคนมันอีสิเกี่ยวก่อนเพราะว่าจักจึงแปลงมาทันเหล่านะทุกคนหน้าตาอะสีส้มส้มเนาะคุมตาจากสีดำดำในหนึ่งืุคคลนนี้นอนเด็กหน้านั่นเด็กอะแต่งเพล่งนะทุกคนเนาะเห้อบอกอามาโรจน์นะเดีย๋ยวทุกคนกงอ,อกลูกพี่เนาะงอ,อกลูกเบิ่งยี่ไพ่เบิ่งก่อน nó nó kẹo này đây chỉ phải tụi con về bừng nọ ngủ Ngon nọ đủ phải nọ chỉ đi chín nọ ngủ đấy hàng bữa mấy hả đó ngủ ở nhà nó. đâu tại bừng thả đây phải tụi con về bừng cho hay, hay, hay hết này, này. À, con má hả, nhưng mà hả à, chôm lụ con ăn ừ à, đặt má ăn mẹ tụi con phải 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 phun tôi phun lò bé hỏi với con thế này thì tôi không ngon nói cho mầm kìm cơn bớt xỉa thôi mẹ phun đừng mà nó thì nóng nó nóng mới nhân viên lụa cũng nhường hát ันถ่าเนาะมันเนาะถ่ากินเนาะงูอ่พี่เนาะมาเกี่ยวเข่ามือแหลกงูอเอาลูกซ้ำเนาะเสให้เบื้องหน้าแล้วเนาะทุกคนเหมือนี่เนาะนี่ให้เบื้องหน้าเลยนี่น่าฮาวกับเต็งแต่นี่เนาะเห็นบอเต๋าแจ้าหัวพวกแหละเลี้ยนไปหาตูบหน่อยนี่เลยกะใส่กุ้งไหมฟูมใหญ่ๆนี่เงาสุดเลยปู้ ซุดแซงหูแซงจ่าเลยทุกคนหอนดงตัวนั้นเนาะเกี่ยวมาเลยก็ใส่เห็นบอกก็ดูตัวนั้นซื้อลงไปเลยหอนดงสุดเลยก็เกี่ยวขึ้นมาทุกคนเกี่ยวมาหาตัวนี้เขาดงตัวนี้นี่อะไอย่างนเอาเอาเอาเพื่อนให้มันกิ่นไหมเยอเอาเพื่อนให้มันกินแล้วอ๋อใบหมอ นี่นะทุกคนเลี้ยมือเกลียวได้แบบนี้เนะะาะเพราะว่าตอนนี้ก็อ่าหน้าริบุงกับประมาณ 9. แปดเก้ามุงเลยเนาะมาสวยในมือถ้ามีจนะผิดเนาะแล้วทีเกลียวเข่ากันเด้อเกลียวอะไรแล้วลให้นี่เดียเด๋ยวเดี๋ยวจะห้เบิ้งอีกทีหน,นึ่งเนาะกางงามยีนได้เข่าเนี่พวกใหญ่อยู่พี่น้องเลยกางงามอยู่เข่าเนี่ยก็เค่อยู่ดอกเข่าในห่วง,งท่องเนาะ เขามีราคาเดี๋ยวสิตัดไปอีกตอนนึงใจแล้วเม่อวันตัวนี้แหละเมื่อวานนี้ขึ้นแห้งเดียกับมือเขาเขาเามาผูกคนเดียวไปผูกหน้าแม่กเยาะอะไรไปหอนหน้าลาบกับมาหยางเด้งเด้งตำให้หน้ามาสองตูวตัวแม่กับตัวนี้แหละขึ้นแห้งเดีย น่ะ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 แม่มันทึงน่ะเจ้าผู้ไดมันทึงเข่าน่ะจินตนาการนีบว่ปาเว่วเพียงแตกแตกวเป็นหันตะเกียตน้หง่ายงา้ผูกชำหนีก็ได้ ตัวนี no, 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 no. ้มันมั่งใสีเขาอยู่แล้วตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้มันก็คือตัวน้อยตัวบุญได้ปลาย่างทานน้ำมีตุ้งตุ้งยามู้ไปสู่บอกไปสื่อแหละไปยางไปใสีเขาแล้วนั่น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 มือถึงนั่นบานึงผู้ไดอันนึ่งีน่อยเลยบ้นหนึ่งผู้ได้มึงถึงมานนี้นะคนข้รมมดาได้อันหนึ่งจะดี มันกินหมาเขาไม่เหมือกินลำน่าทุกคนเกี่ยวเกี่ยวไปแล้วหนาะ่นีงน่งดอกงามซื่อเดีย๋ดวยว,ยวยพอนเขาห่างก็ว่างไปนี่ๆเพราะว่าปลาใบหงัวงกินตามเข็มเนาะงัวงมีสามตัวดอกขี้ดื้อน,นะกินแต้เขาหงัวนเออทุกคนนี่เจาวได้ทำนี้แล้เวเจาะเขาไม่ยิ่งน่าทนะุกคนเนาะ กะคลิปนี้ก็สิฉันได้หนึ่งเนะทุก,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 กานาคนเนคป็นได้กัฝากก็ไก็แสกตามเรื่องใจหาเื่ไหรทุกคนเดอ้อเพราะพังคลิปหนาเนาะเดวคลิปหนาเทารชิาคลิปมันมวนมันมวลขึ้นเก่าทุกคนเนาะแด่กับฝากกันได้ทุกคนเด้อฝากเป็นเรื่องใจเนาะล้วพะกันคลิปหนานนทุนนกนค,นนทคนสบายดี